เห็ดหกเห็ดเหี้ยบังลูกกระบอกกระบังนี่บังมุ่นดูว่าได้ใส่ว่าได้เลย
ว้า
อาสมออกมาแล้วพบกันหรือยังรวมพลังออกมาแล้วปราบแม่งงองแงงมานะคะมาปราบแม่งงองแงงซอยกันมาเบิ้งมือนี่ผู้ใดสิหูว่าโอ้ละหนอชีวิตหนออสมใครจะรู้แต่งแต่ง ความเป็นอยู่ความเป็นอุโอ่งแองไหแต่งแต่งเงินเดือนน้อยได้หลกหมอยสุมยุงลาย กูละนายประสบไตแม่ มาทุกเดียนหากินใส่กินพุกมึงเอ้ยเนาะ ญาติไปละเนาะกระช่วงจะขึ้นเงินเดือนให้จักเทียเนาะเงินเดือนสองพันสองพันหักนู่นนี่นั่นประกันผัวประกันลูกแล้วยังอยู่สองร้อยห้าชีเป็นจังไดแม่อสมที่พ่ออยู่พ่อกินบ้านหลังนี้อยู่บ้านไหมคะ ออกขวดลูกน้ำพ่นอยู่ลายค่ะ คุณยาย อยู่บ้านไหมคะวันนี้แม่อสมมาพ่นยุงค่ะป้า มันได้มาโดนอาทิตย์เดียวเด็กมันจะเห็นหกเห็นเสียงเสีย ป้าเป็นแต่แรงหยอกพอพัดยุงไล่เลยนะบุญนี่นะ ของห่างของเก่าไปเขามาเก็บออกนะแม่บังดูท่านระบาดเจอฤทธิ์ของคุณแม่อสมเข้าไปแล้วเป็นยังไงคะ เบิ่งเด้อตรงไหน เอาคุณอะไรมาไอ้คุกคุกอยู่นี่ เฮ้ย
โอ้ยกูได้ไปเห็นแล้วควนกักแน่แท้
วันนี้แรง
เออ
เจ้าไม่เห็นอย่างนี้พูดออกนี่ทำไมเขาพูดยุ่งเยอะ
โอ้ยไฟจะไม่เล่ากูนี่มาดิ
สิว่าหมายอยากคนเห็นเป็น
โอ้ยไปควนก็รอกกันเนี่ยหรอก
เอาฉันเขาจะเอิ้นอูดโยงบ่ โอ้ยพ่อใหญ่เด็กจะไปรีอย่างอยู่ฮัน
เฮ้ยกูจะไปเสียหยา
โอ้ยไปหาอยู่แก่หัวแก่ห้าวเจ้าน่ะ
เออ ก็มาควนแม่ยังควนยวงสีแม่เว้ย
ผิดสงสัยได้ดิออกมาทำไม
ผิดตรงใจอย่างเงี้ย
ยุ่งไล่กันศิลบาทจะไปหาอย่างอยู่แก่หัวแก่ห้าวจะสั้น
เอาคุณอสมสวัสดีครั
ค่ะสวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับป้าทุก
ไปอยากเข้ามาเก็บให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยได้ก่อนค่อยถามจะเด้
มันไม่กูมาเก็บจอยไหม
เห็นหกเห็นเสียบางลูกกระบอกกระบังนี่บางนู่นดูว่าได้ใส่ว่าได้เลย
ว้า ยเงียบเงียบเลย
ดูว่าได้ใส่ว่าได้เลยเก็บให้เมียทุกยิ่งทุกอย่างนี่แรงพอพัดได้ดิแรงพอพัด
ข้าหน้ามา โอ้ ยกูงุ้มไปแล้วไหม
แรงพอพัดเก็บไว้
เมียมันกูงุ้มไปแล้วแม่เว้ย
เก็บให้มันเบื่อทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสะอาดสะอาดให้เวลาอาทิตย์หนึ่งนะคะ
เออ
ให้เวลาแค่อาทิตย์หนึ่งให้เก็บให้สะอาด
เออ
พวกหญ้าพวกนี้ถอนออกให้หมด
เออ
นี่แรงเพาะพันธุ์ที่ดีนะดิว้ายมันเป็นออกแพร่แพร่พันธุ์ละบ่
โอ้ยมันที่ไม่เพี้ยนกูเอานี้เว้ย
มันเป็นออกแพร่แพร่พันธุ์ละบ่ เฮ้อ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 ว่าต้องเป็นตาญาติแท้
โอ
ให้เวลาอาทิตย์หนึ่งให้มันสะอาดสะอาด
้ยอสมใหญ่เอ้ย
คุณหมอเขาจะออกบ้านจะเข้าใจบ่
ไปนี่ไปหาตรวจเรียนเอื้อนผุนเรียนกูมันสะอาดสะอาดแล้ว
บ่ทันสะอาดเฮ็ดได้อย่าให้มันหกกับเฮียหมอออกมาดิขายหนาภาษาซี่ภาษาลา
ครับผม
พูดจักเด้ ว่าข่อยเบิ่งเนี่ยเขตไหนน่ะ
โอ
เฮ็ดมันเป็นห้นาเป็นตา
ครับผมคุณอสมแหละ
แต่มันเสียหนาอสมอเด้อ
คุณอสมแหละ
ปฏิโท สิมาเขตข่อยมาหกไม่เหียบ่ได้เด้บ่ได้เป็นแรงความพัดบ่ได้ คนบอกว่าจะเป็นศูนย์เท่านั้นนะคะจะบอกให้ อาจาบอออกมาแล้วพบกันหรือยัง